ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับพบกับสินพารวยเหมือนเดิมครับ ครับกลับมาตามกันต่อครับกับเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับ สำหรับเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะครับเนาะเป็นคลิปที่สอง อ่าเฉพาะเฉพาะเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวเนาะครับ คลิปที่หนึ่งก็ลงไปแล้วเนาะครับเนาะ ก็มาตามกันต่อในคลิปที่สอง ครับก่อนจะไปเบิ่งเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวเนาะครับเนาะขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ ครับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับ สอบกระจัดคัดกับพานเด้อครับคันมัก คันชอบจังนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคันบ่มักคันบ่ชอบคันบ่ถูกใจก็ผ่านเด้อครับ ครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับ สำหรับเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวในงวดนี้เนาะครับเนาะ วิ่งเก้าตัวเดียวครับ อ่าส่วนเลขหลักสิบเนาะครับส่วนเลขหลักสิบก็มี เจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์สองครับเลขหลักสิบบนล่างมีเจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์สองครับ อ่าเลขจับคู่นะครับเลขจับคู่ก็มี เจ็ดเก้าครับ แปดเก้า หนึ่งเก้าครับ สามเก้า ศูนย์เก้า และสองเก้าครับ ส่วนเลขเด่นเนาะครับเนาะ เด่นสองคู่ครับ เด่นสองคู่ มีแปดเก้ากับสองเก้าครับ แปดเก้ากับสองเก้า สำหรับเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวในงวดนี้เนาะครับเนาะก็มีเพียงส่ำนี้ครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน จงพิจารณาในการรับชมครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีสวัสดีครับ